สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้มีมาฝาก 4 EP 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 เรอัลมาดริดกับอัลเมเรีย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป เรอัลมาดริดกับอัลเมเรีย ศึกลาลิก้าแข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม 15 เรอัลมาดริดจะบ้านต่อ 2 ลูกควบลง 10 เรอัลมาดริดสถานการณ์ปัจจุบันยังอยู่อันดับที่ 2 ของตารางมีอยู่ 48 คะแนนตามหลังจ่าฝูงคิโรนาที่มี 49 อยู่ 1 คะแนน แข่งขันน้อยกว่า 1 เกม อัลเมเรียเป็นทีมบ๊วยของตารางครับ มีเพียงแค่ 6 คะแนนนะในทางทฤษฎียังไม่ตกชั้น แต่ในทางปฏิบัติคงตกแล้วเรียบร้อย เรอัลมาดริดผลงาน 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 2 กำไรได้แค่เกมเดียวที่เหลือขาดทุนหมด อัลเมเรียผลงาน 5 เกมหลังสุดไม่ชนะเลยเสมอ 2 แพ้ 3 แต่กำไรได้ถึง 3 เกมขาดทุน 2 เกม ก็จะบอกแล้วครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยผลงานดีกว่าชื่อชั้นดีกว่าลงเล่นในบ้าน แต่ในแง่การลงทุนกลับไม่โอเคสักเท่าไหร่ ยิ่งราคาแพงๆก็ยิ่งน่าหวาดเสียว ส่วนอัลเมเรีย แม้จะตกชั้นไปแล้ว แม้จะพยายามแล้วไม่ชนะ แต่ว่าด้วยความพยายามของพวกเขาก็ส่วนใหญ่ก็จะแพ้ไม่ค่อยขาดนะขนาดเจอบาร์ซ่าแต่อัลมาดริดยังแพ้แค่ 3-2 3 3-2 2-1 กินราคาเฉย แต่อย่างไรก็ตาม 5 เกมหลังสุดที่เจอกับเรอัลมาดริดปรากฏว่าเรอัลมาดริดเอาชนะได้ทั้งหมดเลย และสกอร์ที่ผ่านมาซะส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะขาดซะด้วย มีระยะห่าง 2-3 ลูกเนี่ยมากถึง 4 เกมจาก 5 เกมหลังแบบนี้เราจะดูข้อมูลพื้นฐานตรงไหนนะครับ ผลงานล่าสุดเทียบกัน หรือว่าการลงทุนเทียบกัน หรือจะเป็นสถิติการจัดการ อันนี้ต้องไปผนวกกับพูลกับแฮนดิแคปซะหน่อย ด้วยพูลและแฮนดิแคปวันนี้บอกเลยว่าเจ้า 5 รายยังคงเชื่อใจเรอัลมาดริดว่าจะชนะแน่ๆ ไอ้เรื่องชนะแน่ๆเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเพราะนั้นตัวพูลถือว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์มั่นใจว่ายังไงก็มา เพราะว่าในช่องเสมอในช่องทีมเยือนก็ราคาสูงๆทั้งนั้น แฮนดิแคปในราคา2ลูกควบ ก็จะเห็นนะครับว่าราคาปรับเนี่ย มีเจ้าหนึ่งรายที่ไม่ขยับราคา จ่ายหัวท้ายเท่ากันเลย 1.91 1.91 ส่วนที่ขยับราคาอีก4รายที่เหลือ3เจ้าเชื่อใจบอลต่อ3-1 เชื่อใจบอลต่อนะ3ลดลง1เพิ่มขึ้นเชื่อใจบอลต่อ ส่วนด้านบอลรองก็3-1แต่เป็น3-1ที่ปรับเพิ่มขึ้น ก็คือไม่เชื่อว่ามันเนี่ยจะชนะราคา2ลูกควบนี้ได้ ในเมื่อพูด้วยแฮนดิแคปนี้จากเจ้าทั้ง5ราย ที่มีการขยับราคา ก็ยังเชื่อว่าเรอัลมาดริดดีพอที่เอาชนะแอตมาดริดขาดลอยได้ โดยที่เชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดนะ สกอร์พื้นฐานระยะห่าง2เมตรต้องมี ถ้า2เมตรมีท่านต่อไม่มาเสียครึ่ง แต่ท่านต่อมาท่านต่อจะได้เต็มนะ เพราะนั้นวัดอยู่กับเรอัลมาดริด เป็นทีเด็ดตัวในสุด10ดาว เป็นของแพงของดี เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ อยู่ต่อเรอัลมาดริด สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆครับ